สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกสีเองนะคะ มัดแยกสีให้สีละสิบกิ่งราคายี่สิบบาท มัดแยกสีให้สีละสิบกิ่งราคายี่สิบบาทนะคะ สั่งกี่สีเราก็ส่งค่ะ ค่าส่งต่างหากนะคะ ในชุดนี้สองกระจาดนี้สี่สิบสีค่ะสี่สิบสีก็สี่ร้อยกิ่งนะคะ ราคาแปดร้อยบาท ค่าส่งอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเก้าร้อยห้าสิบนะคะ นี่ส่งเคอรี่ไปเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ สนใจสั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยที่บ้านเราส่งดอกไม้ทุกวันค่ะ ปลูกดอกไม้ได้ทุกวันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกตกมาปลูกดอกไม้กันนะคะ ฝนตกเนี่ยทำให้ดอกไม้สีสวยแล้วก็งามสะพรั่งดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ แล้วก็ ไลน์ แอด วาย ยู เอ็น จี นะ แม่ค้าชื่อยุ่งค่ะ โทรกันเข้ามาก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สั่งเลยสวยทุกสีนะคะ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่น้อยก็สั่งแบบคละสีก็ได้ เราจะตัดให้สีละสามกิ่งสามกิ่งนะคะ ชุดเล็กหกสิบกิ่งราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้ชุดใหญ่ร้อยสีสามร้อยกิ่งราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าแยกสีก็สีละสิบกิ่งราคายี่สิบบาท สั่งกี่สีเราก็ส่งนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ บ๊ายบายค่ะ